ผมจึงออกมาแล้วผมอยากจะออกจากเรื่องนี้ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ผมไม่อยากจะคุยเรื่องนี้กับใคร นั่นแหละ ผมอึดอัด หลายปีแล้ว ไม่จบไม่สิ้นสักที พอดีโทรศัพท์มีปัญหานะครับผมก็ ใช้วิธีอัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วกัน เนาะก็ จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดก็ ผมก็ได้คิด ทบทวนไตร่ตรองดูก็คือ พออารมณ์เย็นขึ้นนะครับแล้วก็ พี่อู๊ดก็โทรมาเตือนว่า มันไม่สมควรที่จะทำแบบนั้นไม่สมควรที่จะไปพูดแบบนั้น นะครับแล้วก็เพื่อนผมก็โทรมาเตือน ก็ขอบคุณ คือ ผมก็ยังยืนยันในจุดเดิมนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วผมก็ พูดในสิ่งที่ผมเห็น พูดในสิ่งที่ผมได้เจอมาจริงๆสิ่งแรกที่ผม ออกมาคลิปนี้นะครับ ผม กราบขอโทษอาจารย์ปานเทพครับที่ผมไปล่วงเกินท่านอาจารย์แบบนั้น ผมใช้วาจาไม่สุภาพผมใช้วาจาหยาบคายผมใช้ถ้อยคำที่พิมพ์ออกไป ในโลกใน Facebook ของผมนะครับผมตรงนี้ผมกราบขออภัยจริงๆ นะครับแล้วผมก็ยินดีถ้าอาจารย์จะให้ผมเข้าพบนะครับผมก็อยากไปพบ นะฮะผมอยากไปกราบขอขมาอาจารย์จริงๆอันนี้ผมสำนึกผิดจริงๆเพราะว่า มัน ผมก็มีคนเรียกอาจารย์นะครับบางเรื่องใน งานบางสายงานที่ผมทำอยู่นะครับผมก็เข้าใจ นะครับตรงนี้ผมยอมรับว่าผมรู้สึกผิดจริงๆนะครับ รู้สึกผิดจริงๆก็เมื่อคืน แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์หมอธวัชชัยนะครับที่อาจารย์ได้คุยกันในคอมเมนต์นะได้คุยกันว่าผมก็พยายามเดี๋ยวผมจะไปหาหลักฐานให้เดี๋ยวผมพูดต่อเรื่องอาจารย์หมอธวัชชัย แล้วก็คนที่สองนะครับที่ผมอยากจะกราบขอโทษนะครับตรงนี้เลย นะ คุณบีมสรัญยูนะครับที่ผมใช้คำพูดวาจาล่วงเกินแบบนั้นแล้วก็พิมพ์ข้อความออกไปแบบนั้นผมรู้สึกผิดครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปขอเบอร์กับช่างนัดแล้วก็เดี๋ยวผมจะโทรหานะครับผมจะโทรไปขอโทษกับคุณบีม นะฮะแต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณบีมบอกว่าคุณบีมเห็นนะเราก็ต้องคุยกันนะครับเพราะว่าผมก็ยืนยันว่าผมไม่ได้เก็บเรือผมยังเอาเรือไปใช้ต่อจริงๆผมไม่ได้เอาเรือขึ้นครับ ผมก็ ผมก็ยอมรับว่า ทุกข่าวทุกคลิปที่มันเข้ามาถึงผมถึงอู่ NBC หรือถึงคนรอบตัวผมเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกไม่พอใจนะผมก็ยอมรับว่าผมไม่พอใจจริงๆผมอยากให้ ทุกท่านได้ฟังในมุมผมบ้างว่าผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยกับเขาเจตนาก็หวังดีอยากออกไปช่วยนะครับไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะครับ ผมไม่มีเจตนาอะไรเลย ผมไม่ได้รู้เห็นอะไรกับเขาด้วยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะผมก็ไม่รู้ ก็เขาก็เล่ามาให้ผมฟังแบบนี้ ผมก็มาบอกต่อ นะครับ ผมนั่นแหละขอยอมรับผิดกับสองท่านก่อนตอนนี้ก็คือว่ากับอาจารย์ปานเทพนะครับอาจารย์ปานเทพผมอันนี้ผม ขอโทษจริงๆว่าผมผิดจริงๆแล้วก็คุณบีมอันนี้ผมก็ขอโทษจริงๆครับผมกราบขอโทษจากใจเลย ผมยอมรับว่าผิดแล้วก็ ไม่ จะพูดว่าอะไรดี ผมก็ อยากจะปกป้องในมุมมองผมนะผมก็ มีภาระมีหน้าที่ต้องทำนะครับผมก็อยากปกป้องทุกอย่างคนใกล้ชิดผมไม่คือเรามีเจตนาดีกับพี่อู๊ดนี่ก็เหมือนกันผมก็ออกมาด้วยเจตนาที่หวังดีห่วงใยทั้งนั้นเลย อยากจะช่วย อยากจะให้มันคลี่คลายเหมือนกันใครที่มีช่องทางที่สามารถติดต่อ ท่านอาจารย์ปานเทพแล้วก็คุณบีมสรัญยูได้ผมรบกวนหน่อยผมอยากมีโอกาสได้พูดคุยกับทั้งสองท่านนี้โดยตรงด้วยผมอยากจะขอโทษทั้งสองท่านจากใจผมจริงๆ คือตอนนี้ผม ก็ มีปัญหารอบข้างเลยเพราะว่าที่บ้านผมก็เริ่มไม่โอเคเมื่อคืนก็เลยแฟนกับ ลูกสาวก็ส่งลูกสาวส่ง TikTok มาให้ดูส่งคลิปนะฮะแล้วก็แฟนแล้วก็แม่ผมตัวผมแม่เองเขาเริ่ม ไม่โอเคกับ ตอนนี้แหละดูทุกคนเริ่มมีปัญหาแล้วน้องสาวก็มีปัญหาแล้ว ก็ ผมก็อยากถ้ามันอยู่กับตัวผมคนเดียวนะผมก็จะรับต่อนะครับตอนนี้ผมมันเริ่มไปถึงครอบครัวถึงคนอื่นในครอบครัวแล้วผมก็เลย ทุกคนก็อยากให้ผมหยุดตรงนี้ผมก็อยากออกจากเรื่องคดีแตงโมเนี่ยไม่อยากมีปัญหาอะไรต่อแล้วคือไม่อยากคุยกับใครไม่อยากสัมภาษณ์อะไรก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ นะครับ นะฮะแล้วก็ ผมเจอนะครับผมเจอ หน้าจอที่ผมครอปเอาไว้แล้วครับท่านอาจารย์อันนี้ผมก็ต้อง ขอยอมรับ จากใจเลยว่าผมผิดพลาดจริงๆนะครับผมเจอและคลิปที่ผมคอปและส่งให้ตำรวจ หน้าจอที่ผมช่วงเวลาที่คุณปอโทรหาผมนะเนี่ยผมขอกราบขออภัยเลยเนี่ยผมผิดพลาดโดยตรงเลยผมผิดพลาดด้วยตัวผมเองว่าผมจำเวลาผิดจริงๆนะครับ จำเวลาผิดจริงๆเพราะผมได้เจอคลิปที่ผมครอปเอาไว้แล้วเจอรูปที่ผมครอปเอาไว้แล้วว่าเนี่ยหน้าจอโทรศัพท์ขณะคืนเกิดเหตุอันนี้ผมขอกราบขออภัยประชาชนทุกคนที่ติดตามข่าวนะครับ แล้วก็ทีมอาจารย์ หมอธวัชชัยเมื่อคืนก็ได้คุยกันนะผมว่าผมจะพยายามหาให้นะผมหาเจอแล้ว นะอยู่ที่ผมและผมมีนะฮะนะครับถ้าอาจารย์อยากดูผมยินดีครับผมให้ดู ได้นะครับแล้วก็ นั่นแหละผมยอมรับผิดเรื่องนี้แต่เพียงผู้เดียวเลยว่าผมผิดพลาดจริงๆผิดพลาดจากใจผมเลยว่าผมจำเวลาผิดจริงๆนะ ก็ยอมรับนะครับว่า ยอมรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรบ้างแต่ผมผิดพลาดจริงๆตอนนี้ผมมีหลักฐานแล้วผมเจอแล้วผมหารูปจนเจอนะฮะรูปตอนที่ไปช่วยค้นหากับพี่เปิ้ลผมก็เนี่ยครับ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันค้นหาให้ผมนะหารูปให้ผมเพราะมัน3 ปีมาแล้วผมก็ในเครื่องผมเนี่ยผมลบทิ้งไปหมดแล้ว ตอนนี้ผมเจอแล้วนะฮะเวลาที่คุณปอโทรหาผมคือ 4:39 น. 22:39 น.ครับอันนี้ผมผิดพลาดจริงๆเนี่ยผมขอโทษด้วยผมขอโทษจากใจเลยผมผิดจริง นะครับผมจำเวลาผิดจริงๆนะฮะ ก็ น้อมรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะฮะถ้าจะมองว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความตรงนี้ในประเด็นนี้นะครับผมยอมรับทุกอย่างเลย ยอมรับผิด ยอมรับนะครับ แล้วก็ ขอโทษ ท่านอาจารย์ปานเทพที่ผมไปล่วงเกินนะครับ ขอโทษคุณบีมสรัญยูที่ผมไปโพสต์พาดพิงถึงแบบนั้นนะครับแต่เราก็ผมยังอยากคุยกับคุณบีมนะเพราะว่าผมก็ยังยืนยันว่าผมไม่ได้เก็บเรือผมอยากคุยนะครับเพราะผมเอาเรือไปใช้ต่อนะครับผมไม่ได้เก็บเรือลำที่เกิดเหตุขึ้นนะครับผมมีเจตนาดีผมไม่ได้คิดอะไรมาก ผมแค่อยาก ออกไปช่วยนะเจตนาผมมีแค่นั้นนะฮะ วันนี้ที่ผมอยากอธิบายตัวเองและผมก็อยากจะออกจากเรื่องนี้สักเองเพราะว่ามันมีผลกระทบถึงครอบครัวผมแล้วนะฮะทุกคนมีปัญหาทุกคนเริ่มมีภาวะเครียดกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้กับโลกโซเชียลอันนี้ผมขอโทษจริงๆนะฮะครอบครัวผมก็ไม่ได้เกี่ยวทุกอย่างอยู่ที่ผม คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือมีผมมีลูกชายผมแล้วก็มีพ่อบ้านนะแต่พ่อบ้านเขาก็อยู่ที่แรมครับ อยู่ที่แรมเขาก็ไม่ได้รับรู้นะผมอยู่กัน2 คนคืนนั้น อยู่กัน2 คนผมไม่ได้มีเจตนาอะไรนะฮะผมก็มีเจตนาดี ถึงผมเอาเรือลำที่เกิดเหตุออกไปใช้จริงผมก็มีเจตนาดีผมก็ออกไปค้นหาจริงผมไม่ได้กระทำอะไรผิด ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยออกไปช่วย ผมก็มีรูปมีทุกอย่างแล้วตอนนี้ผมหาเจอส่วนหนึ่งนะครับรวมทั้ง ครอบรูปครอบหน้าจอที่ผมครอบเวลาที่ คุณปอโทรหาคืนเกิดเหตุนะครับเป็นเวลา 4:39 น.ครับคลิปเนี้ยรูปเนี้ยที่ผมส่งให้ตำรวจแต่ผมยืนยันว่าผมส่งให้ตำรวจตั้งแต่แรกส่งไปแล้วนะส่งไปแล้วแต่อันนี้ผมจำเวลาผิดพลาดจริงๆนะครับจำเวลาผิดพลาดเองอันนี้ผมยอมรับแล้วก็น้อมรับทุกอย่างกราบขอโทษอาจารย์ปานเทพกราบขอโทษคุณบีมสรัญยูนะครับแล้วก็คุณหมอธวัชชัยผมก็เจอภาพครอบหน้าจอแล้วนะครับผมพูดยากวิธีเพราะเดี๋ยวฟังแล้วมันไม่เข้าใจเพราะมันสามคลิปนะฮะผมเจอแล้วผมยินดีให้อาจารย์ดูแล้วก็รวมทั้งรูป คืนที่ค้นหากันเนี่ยผมก็ได้มาบางส่วนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยผมนะที่ ค้นหารูปให้ผมช่วยจนเจอเพราะที่ผมนั้นไม่มีแล้ว แต่จำได้ว่าตอนที่เกิดเรื่องน่ะผมให้ทุกคนช่วยกันเก็บเอาไว้เพราะว่ามันจะได้มีหลักฐานนะครับเวลาใครถามหรืออะไรเงี้ยเราจะได้เปิดดูได้เลยนะครับก็ยังดีที่ยังมีคนเก็บเอาไว้ครับโอ้ นั่นแหละ ขอย้ำอีกทีครับเวลาที่คุณปอโทรหาผม 4:39 น.นะครับผมพูดผิดจริงๆ 4:23 น.ฮะที่ผมบอกไปตอนแรกนะคือผมจำผิดพลาดนะครับ จำผิดพลาด อันนี้ก็ นั่นแหละเลยก็ฝากว่าใครพอจะมีช่องทางที่จะทำให้ผมได้สามารถเข้าพบคือผมอยากเข้าไปกราบขอเข้ามาจริงๆกับท่านอาจารย์ปานเทพผมสำนึกผิดจริงๆในเรื่องของที่ผมไปล่วงเกินท่านไปก้าวล่วงนะครับ นะผม คือก่อนหน้านี้ผมชื่นชมท่านมาโดยตลอดผมติดตามข่าวทั้งทนายตั้มทั้งข่าวของอาจารย์เนี่ยผมว่า ดีครับผมชอบนะผมเป็น FC ท่านนะผมก็ แต่ว่าพอมันโดนกล่าวพาดพิงถึงมันพูดถึงแล้วก็ มัน พูดในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำพูดในสิ่งที่ผมไม่ได้เป็นนะฮะสงสัยมันก็พาคนอื่น เยอะแยะไปหมดคนคอมเมนต์สารพัดด่าก็มีคือทุกคอมเมนต์นะครับใครถามผมดีๆผมก็จะตอบดีๆครับใครด่าผมนะผม ก็มีอารมณ์นะผมก็เป็นคนที่มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันผมก็ต้องโต้ตอบบ้างนะฮะแล้วก็แต่ว่า ผมได้พี่อู๊ดนะครับโทรมาเตือนสติผมเมื่อวานว่ามันไม่สมควรอย่าไปทำอย่างนั้น ผม โอเคผมเข้าใจแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนโน้ต ที่มึงไม่ทิ้งกู นี่ผมผิดผมยอมรับ ผมก็ ลูกผู้ชาย นะฮะกล้าทำไม่กล้ารับผมผิดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือทุกคนเครียดตอนนี้ที่บ้านผมอะ ทุกคนเครียดกับเรื่องนี้ผมสงสารทุกคน สงสารแม่ผม นั่นแหละ ผมจึงออกมาแล้วผมอยากจะออกจากเรื่องนี้ ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ผมไม่อยากจะคุยเรื่องนี้กับใคร นั่นแหละ ผมอึดอัด หลายปีละ ไม่จบไม่สิ้นสักที หลักฐานทุกอย่างผมก็ยังอยู่ไม่เห็นมีใครมาดูกับผมบ้าง นะกล้องเกิ้งผมก็ไม่ได้เปลี่ยน จากวันนั้นถึงวันนี้ผมก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มันเยอะ ถูกไหม คุณอัจฉริยะก็พูดถึงผมไม่หยุด ผมออกไปช่วย ผมอยู่ในน้ำทุกวัน จนเจอเนี่ยผมเจอรูปทุกอย่างผมเจอหมด วันนั้นเกิดอะไรขึ้น ผมมีรูป ผมเหนื่อยกับเรื่องนี้ เนี่ยแกเหนื่อย กับเรื่องนี้ ผม สงสารทุกคนนะฮะ ขอบคุณมึงโน้ต ที่คอยเตือนแต่อย่างไรก็คิดถึงลูกคิดถึงหลานไว้ เข้าใจ แต่ก็ส่วนอย่างอื่นผมก็ยังยืนยันผมยังยืนยันเหมือนเดิมผมเห็นแบบนี้ผมพูดแบบนี้ผมมีความเข้าใจแบบนี้ ผมอยากขอโทษในสิ่งที่ผมผิดพลาดตรงนี้เอง นะฮะ ก็ นั่นแหละ ตอนนี้มีผมเจอแล้ว ผมก็ผิดผมรู้สึกผิดมาก ที่ผมให้ข้อมูลผิดไปแบบนั้น แล้วก็น้อมรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความจะต้องถึงขนาดถ้าต้องติดคุกเพราะว่าผมให้ข้อมูลผิดตรงนี้ผมยอมรับเลยว่าผมยอมรับ ไม่มีอะไรจะโต้เถียง ส่วนเรื่องอื่นก็ จะต้องว่ากันไปตามนั้นคือผมไม่รับรู้ผมไม่เห็น นะครับแต่มันก็จะหมด5 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมจะโพสต์ Facebook นะครับคลิปทั้ง3คลิป สวัสดีครับบอล NBC ครับ เมื่อสักครู่ผมได้เห็นโพสต์ของท่านอาจารย์ปานเทพแล้วนะครับ ก็ ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านอาจารย์แบบนี้ครับ ผมกราบขอขมาในสิ่งที่ผมทำผิดพลาดไป ในสิ่งที่ผมได้ก้าวล่วงในสิ่งที่ผมได้ใช้คำพูดถ้อยคำที่หยาบคายไม่สุภาพกับท่านอาจารย์ไปผมยอมรับผิดทุกอย่างและผมก็สำนึกผิดจริงๆในประเด็นนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรผม ผมยอมรับผิด ตรงนี้ครับและผมก็ทราบแล้วว่าท่านอาจารย์เรียนเชิญให้ไป บ้านพระอาทิตย์วันที่24 กุมภานะครับ ผมกราบเรียนท่านอาจารย์แบบนี้ครับ ผมขอโพสต์คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ แล้วผมก็จะไม่ยุ่งนะครับไม่ยุ่งกับคดีนี้อีกจะไม่พูดถึงอีก ผมของดให้สัมภาษณ์ผมไม่อยากคุยกับใครอีกผมอยากออกไปจากเรื่องนี้ครับ ผม ยืนยันตัวตนว่าผมไม่ได้กระทำอะไรผิด ผมช่วยด้วยความสุจริตใจ ผมทำทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยความสุจริตใจ นะฮะ ผมขอโทษอาจารย์ครับขอโทษจริงๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสผมจะขอเข้าไปกราบขอขมาท่านอาจารย์อีกด้วยตัวผมเองนะฮะถ้าอาจารย์มาแถวนี้ ผมจะขอเข้าไปหา นะครับ อย่างน้อยผมก็อยาก ขอขมาท่านอาจารย์ด้วยตัวของผมเอง นะครับแล้วก็หลังจากนี้ไปผมขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับ คดีแตงโมอีกนะครับผมแบกรับผลกระทบที่มันมาเกิดขึ้นกับครอบครัวผมไม่ไหวผมสงสารความรู้สึกแม่ผมผมสงสารความรู้สึกลูกผม ผมสงสารความรู้สึกของทุกๆคนที่อยู่รอบข้างผม นะฮะ ผม พูดทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วผมยังยืนยันตามคำพูดเดิมนะครับตรงไหนที่ผมผิด ผมยอมรับและผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ พร้อมที่จะยอมรับผล ของคำพูดของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมโพสต์ไป นะครับและผมก็ขอหยุดเรื่องของคุณแตงโมไว้แค่ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงคดีนี้อีกหลังจากนี้ผม ขออยู่ในโลกของผมครับผมขออยู่ใน ผมขอทำงานผมกลับมาอยากมาดูแลธุรกิจตัวเองอยากมาดูแลครอบครัวตัวเอง นะฮะ ต้องกราบขออภัยที่เข้าไปพบในวันที่24ไม่ได้นะครับเพราะว่า ผมอยากหยุดแล้วครับผมอยากจบแล้วผมเหนื่อยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มาเต็มทีแล้วผมไม่อยากพูดถึงต่อแล้วผมพูดทุกอย่างไปหมดแล้วครับ ต้องกราบขอประทานอภัยและก็กราบขอขมาอาจารย์ปานเทพไว้ณที่นี้ด้วย